สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับอาจารย์เดียค่ะ Miss Angel Healing Tarot นะคะ ที่จะใช้ศาสตร์ Healing Tarot และ Miracle Number ในการทำนายดวงชะตาด้านการเงินของท่านไพ่จะสามารถบอกถึงสถานการณ์ด้านการเงินของท่านแต่ละราศีว่า ในเดือนตุลาคมนี้ท่านจะมีสถานการณ์ด้านการเงินเป็นอย่างไรค่ะ ราศีกันย์ค่ะ ชาวราศีกันย์ประจำเดือนตุลาคมค่ะ การเงินของท่านจะเป็นอย่างไร อาจารย์จับได้ไพ่สี่เหรียญนะคะ การเงินของท่านในเดือนนี้ถือว่านิ่งๆไปเรื่อยๆ แล้วก็อาจจะในเรื่องของการที่จะไปร่วมหุ้นกับใครก็อาจจะไม่มี จะมีเกณฑ์การตัดสินใจเอง แล้วก็อาจจะรู้สึกว่าโดดเดี่ยวบ้างอาจจะแบบว่าจะต้องเสี่ยงเพียงคนเดียวบ้าง แต่ก็ยังถือว่าเป็นการเดินทางเริ่มต้นที่ดี ก็อาจจะต้องมีใจให้กล้าหาญกว่านี้นิดนึง แล้วก็ศึกษารายละเอียดข้อมูลเยอะๆจะทำให้ท่านมีความมั่นใจในการกล้าหาญที่จะลงทุนมากกว่านี้ได้ค่ะ หากต้องการรู้ดวงการเงินของท่านเพิ่มเติมนะคะ ก็ง่ายนิดเดียวค่ะ เพียงกดมาที่ดอกจัน 33621 แล้วโทรออกค่ะ เท่านี้ท่านก็จะได้ฟังรายละเอียดพร้อมเคล็ดลับเสริมดวงให้กับท่านประจำเดือนตุลาคมนี้ค่ะ